สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันที่เก้านะคะ เดือนเดือนอ้อเดือนแปดพี่น้อง เดือนแปดปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางนะคะ แนวทาง หวยรัฐบาลนะคะ รัฐบาล ลาวพัฒนานะคะพี่น้องจ๋า สูตรนะคะสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียว แอดมินให้เด่นไปที่ ศูนย์นะคะ เด่น เด่นศูนย์นะคะ ส่วนวิ่งนะคะ ก็จะมี หก ห้า สาม เก้านะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ เอา สายปากกาก็ผิดพี่น้อง เรามารูดศูนย์กันนะคะก็จะมี ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่พี่น้องดูสิโอ้ยศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมีศูนย์ เก้านะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 ห้านะคะ แล้วก็จะเป็นศูนย์ แปดนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะนะคะ พี่น้องจ๋า ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า